แชนนอน บริกเขาคือคู่ชกของไมค์ ไทสัน แชนนอน บริกอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทได้ออกมากล่าวว่าเขาจะขึ้นชกกับไมค์ ไทสันในไฟต์คืนสังเวียนของไทสันที่จะเป็นการชกโชว์และมอบรายได้ให้กับการกุศลโดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าผมเพิ่งคุยกับไมค์ ไทสันเราจะชกกันผมกับไมค์ ไทสันเราจะทำให้มันเกิดขึ้นไมค์กับผมจะใส่นวมแล้วใส่หมัดคุยกันแชนนอน บริกกล่าวแชนนอน บริกปัจจุบันมีอายุ 48 ปีไม่ได้ชกมวยมาเกือบ 4 ปีแล้วเขาเคยเป็นแชมป์โลก WBO รุ่นเฮฟวีเวทก่อนจะเสียแชมป์ตั้งแต่การป้องกันครั้งแรกเขาเป็นนักชกที่อาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนักนอกประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะเขาชกอยู่ในยุคที่มีพี่น้องคริสโก้ของแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทมวยในรุ่นเฮฟวีเวทส่วนใหญ่จึงเกิดขึ้นที่ยุโรปยังไม่มีการประกาศออกมาจากทางฝั่งไมค์ ไทสันว่าสิ่งที่แชนนอน บริกกล่าวเป็นความจริงหรือไม่แต่ถ้ามันเป็นความจริงคงจะมีการประกาศจากฝั่งของไมค์ ไทสันเร็วๆนี้นั่นเอง